สวัสดีครับ วันนี้ก็มาในสไตล์โรแมนติกหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องต่อไปที่เราจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่โรแมนติกมากครับ คุณกำลังอยู่กับผมตูนชัชวาลและ 2.03 Podcast ครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลย จบเพลงแล้วเนี่ยไม่รู้ที่จะพูดยังไงเลยครับ ให้มันเข้ากับบรรยากาศเพลง ก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่กับผมตูนและ 2.03 Podcast ในชื่อตอนสมมุติว่าเราหลงรักรูปปั้น ชื่อตอนแปลกไหมครับ เชื่อไหมครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยเคยมีคนที่หลงรักรูปปั้นที่ตัวเองปั้นขึ้นมา และถูกนำชื่อของเขาเนี่ยมาตั้งเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับจิตวิทยา คุณเชื่อในพลังของความคาดหวังไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมไปเจอคำคำหนึ่งครับ เป็นคำที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าปรากฏการณ์พิกเมเลียน หรือว่าทฤษฎีพิกเมเลียนนั่นเอง คำคำนี้ถูกตั้งชื่อมาจากตัวละครในนิยายกรีกครับ ตัวละครนั้นเนี่ยชื่อพิกเมเลียนนั่นเองครับ พิกเมเลียนเนี่ยเขาเป็นช่างปั้นครับที่อาศัยอยู่บนเกาะไซปรัส ซึ่งเขาเนี่ยจะมีนิสัยแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ชอบผู้หญิงครับ ไม่ชอบจนถึงขั้นตั้งปณิธานกับตัวเองว่าชาตินี้ข้าจะอยู่เป็นโสดอย่างนี้ตลอดไปอะไรประมาณนี้ แต่แล้ววันหนึ่งครับพิกเมเลียนเนี่ยก็ปั้นรูปปั้นประติมากรรมมารูปหนึ่งนะครับ เหมือนคนจริงๆเลย ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เป็นรูปปั้นผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่เขาได้เจอมาเลยล่ะครับ พอเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตกหลุมรักรูปปั้นนั้น รูปปั้นนั้นเนี่ยเขาตั้งชื่อว่ากาลาเทียครับ เขาหลงใหลและก็คลั่งไคล้รูปปั้นนั้นมาก จนถึงขั้นปฏิบัติกับรูปปั้นนั้นดั่งคนรักจริงๆของเขาเลย ด้วยความที่เป็นรูปปั้นนะครับ พิกเมเลียนก็เลยทุกข์ใจมาก เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะหลงรักรูปปั้นนั้นข้างเดียว ทุกๆวันเขาก็เลยท้อและทุกข์ใจมาก ประจวบเหมาะกับว่าในช่วงนั้นมันมีเทศกาลเฉลิมฉลองของเทพีแห่งความงามนะครับ พิกเมเลียนเนี่ยครับเลยไปยังวิหารเทพีวีนัส และขอพรให้ตัวเองเนี่ยได้ครองรักกับผู้หญิงรูปงามเหมือนดั่งกาลาเทีย แต่เทพีวีนัสเนี่ยนะครับเข้าใจดีเลยว่าสิ่งที่พิกเมเลียนเนี่ยรักจริงๆก็คือกาลาเทียไม่ใช่ผู้หญิงคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพีวีนัสก็เลยดลบันดาลให้กาลาเทียเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ หลังจากที่พิกเมเลียนไปขอพรเนี่ยนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านเนี่ยเขาก็ไปปฏิบัติกับกาลาเทียเหมือนเดิมครับ ก็ ได้เข้าไปกอดไปจูบดังกับคนรักนะครับ แล้วก็พบว่ากาลาเทียเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาจริงๆครับ และสุดท้ายพิกเมเลียนเนี่ยก็เลยครองรักแล้วก็เข้าพิธีวิวาห์กับกาลาเทียเนี่ยได้สมใจปรารถนาเลยล่ะครับ จริงๆแล้วทฤษฎีพิกเมเลียนในชีวิตจริงนะครับ ก็คือทฤษฎีแห่งความคาดหวัง คุณคาดหวังอย่างไร คุณก็จะได้อย่างนั้น เขามีการทดลองด้วยนะครับ คือ การทดลองของทฤษฎีพิกเมเลียนเนี่ย เขาจะเอาเด็กที่มี IQ ต่ำกับ IQ สูงนะครับ มาเรียนกันในห้องห้องเดียวกัน ซึ่งเขาบอกกับอาจารย์คนที่สอนในห้องนั้นเนี่ยครับว่า เด็กนักเรียนเนี่ยมี IQ เท่าๆกัน แล้วเขาก็จะวัดผลในการสอบนะครับ เมื่ออาจารย์ทราบดังนั้นว่าเด็กทุกคนเนี่ยมี IQ ที่เท่ากัน ผลของความคาดหวังของอาจารย์เนี่ยนะครับ ก็เลยคาดหวังว่าทุกคนเนี่ยจะต้องสอบและก็ได้ผลคะแนนที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน ปรากฏว่าในการสอนของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็สอนไปเรื่อยๆ ด้วยไม่ได้แบ่งว่า นักเรียนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มี IQ ต่ำหรือคนคนนี้เนี่ยมี IQ สูงแต่ประการใดนะครับ เมื่อผลของการคาดหวังของอาจารย์ และผลการคาดหวังของนักเรียนเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลของการวัดระดับอะครับ ผลของการสอบเนี่ยมันก็เลยออกมาว่านักเรียนที่มี IQ ต่ำเนี่ยนะครับ สอบและทำคะแนนได้เกือบเท่าๆกับนักเรียนที่มี IQ สูงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ผลของการทดลอง และชื่อของทฤษฎีพิกเมเลียนครับ รอฟังและติดตาม 2.03 Podcast ในตอนสมมุติว่าเราจุดๆๆได้ใหม่ใน EP หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ